พระครูวัดดังยืนยันโตโน่ขอบวชหลังปีใหม่ 7 วันทำตามความตั้งใจไว้ พระครูวัดดังยืนยันโตโน่ขอบวชหลังปีใหม่ 7 วันทำตามความตั้งใจไว้หลังจบภารกิจ 1 คนไหว้หลายคนให้ หลังจากโตโน่ภาคินดาราหนุ่มไหว้ข้ามแม่น้ำโขงจากลานพระยาศรีตัตตนาคราชผ่านวัดกลาง ศาลาแสงสิงแก้วและไหว้ข้ามไปยังพระธาตุศรีโคตบองสปป.ลาวก่อนว่ายน้ำกลับมาประเทศไทยระยะทางไปและกลับนะครับประมาณ 15 กิโลเมตรตามโครงการ 1 คนไหว้หลายคนให้เมื่อวันที่ 22 ตุลาที่ผ่านมาเพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลคำม่วนสปป.ลาวโดยยอดบริจาคผ่านบัญชีเกือบทะลุ 70 ล้านบาทแล้วซึ่งโตโน่ระบุว่าเพื่อตอบแทนน้ำใจของทุกคนรวมถึงองค์พญาศรีตนาคราชและพญานาคทุกองค์ ด้วยการบวชให้นะครับได้ปรึกษากับพระครูแล้วตั้งใจว่าจะบวชที่วัดพระธาตุพนมตามความเชื่อตามหน้าที่ตามประเพณีของผู้ชายไทยอย่างผมด้วยความเต็มใจของตัวกับผมเองเป็นการตอบแทนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วยความคืบหน้าเรื่องนี้วันที่ 27 ตุลา 65 พระครูพนมปีชากรหรือพระครูไก่เลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเปิดเผยว่าเรื่องที่โตโน่จะบวชนั้นเป็นเรื่องจริงซึ่งโตโน่ขอคำปรึกษาจากอาตมาและพระครูสุเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมแต่ฝ่ายโตโน่ขอดูฤกษ์ยามและวันเวลาที่เหมาะสมก่อนเท่าที่ทราบโตโน่ยังไม่ทัน confirm ซึ่งโตโน่ได้พูดเรื่องนี้ไว้ในเบื้องต้นก่อนวันที่จะว่ายน้ำข้ามโขง 1-2 วันแล้วด้านพระครูสุด เจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเผยว่าอาตมาเพิ่งจะวางสายพูดคุยกับโตโน่เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้จากการพูดคุยในเบื้องต้นโตโน่บอกว่าเพื่อนเห็นตนเองอยากจะบวชก็อยากจะขอบวชด้วยแต่หลังเทศกาลปีใหม่โตโน่จึงจะถามเพื่อนๆอีกครั้งเพื่อความชัดเจน อาตมาจึงบอกกับโตโน่ไปว่าถ้าจะบวชหลังปีใหม่ก็อย่าให้ใกล้ชิดกับงานเทศกาลงานนมัสการนะครับองค์พระธาตุพนมซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29 มกราคม 65 จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 65 โตโน่บอกกลับมาว่าไม่ไม่ไม่ครับผมจะบวชหลังปีใหม่นี่แหละครับโดยจะขอบวชมีกำหนดก็คือ 7 วันพระครูสุเจติยานุรักษ์กล่าวว่าหลังจากที่โตโน่ว่ายข้ามแม่น้ำโขงเสร็จในเวลา 18:55 น.ของวันที่ 22 ตุลาคม 65 จึงได้โทรศัพท์มาขอบคุณอาตมา เพราะอาตมาเป็นผู้สวดปอกแขนสัญลักษณ์ธงชาติไทยลาวที่โตโน่มาบวงสรวงพระธาตุพนมก่อนวันไหว้1วัน หลังวันว่ายน้ำเสร็จเว้นไปอีก1วันโตโน่ก็โทรศัพท์มาปรึกษาอีกว่าผมจะขอบวชที่วัดพระธาตุพนม7วันได้หรือไม่ อาตมาจึงบอกว่าไม่มีปัญหาและจะเป็นพระพี่เลี้ยงคู่สวดให้อาตมาจึงบอกกับโตโน่กลับไปว่าถ้ามีเพื่อนจะบวชด้วยให้หาเวลามาพบและมากราบท่านพ่อพระเทพวรมุนีที่ปรึกษาเจ้าอาวาสภาค10เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ซึ่งท่านจะเป็นพระอุปัชฌาย์ให้พระครูสุเจติยานุรักษ์กล่าวต่อว่าสาเหตุที่โตโน่โทรศัพท์ปรึกษาอาตมานั้นก่อนที่โตโน่จะมาบวงสรวงพระธาตุพนมและว่ายน้ำข้ามโขงก่อนหน้าโตโน่เคยมาไหว้พระธาตุพนมอาตมาจึงให้นามบัตรไว้ตั้งแต่ตอนนั้นโตโน่จึงโทรมาปรึกษาในเรื่องที่จะขอบวชแน่นอนหลังปีใหม่ ถ้าโตโน่ไปดูฤกษ์ดูยามทราบวันที่จะบวชแล้วอาตมาก็จะนัดมาที่วัดพระธาตุพนมเพื่อมาซ้อมนาค 2-3 วันก่อนบวชจะได้คล่องแต่ยังไม่ได้นัดกับอาตมา ถ้าโตโน่โทรมา confirm ว่าพร้อมแล้วนะพระครูจะบวชเท่านั้นเท่านี้ เท่านั้นคนเท่านี้คนอาตมาก็จะนัดวันเวลาส่วนฤกษ์วันและเวลาก็จะบวชยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้ทั้งนี้โตโน่ได้ยืนยันว่าจะบวชหลังปีใหม่แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวความคืบหน้าของหนุ่มโตโน่นะครับ ที่ว่ายข้ามแม่น้ำโขงแล้วก็จะบวชนะครับหลังจากปีใหม่เห็นว่าจะบวชทั้งหมด7วันนะครับก็มีข่าวอะไรอัปเดตมีเรื่องราวอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ